ครับสวัสดีครับ อันนี้นะครับผม จะเป็นวิธีการซ่อนผนังที่อยู่ในแบบขยายประตูหน้าต่างนะครับผมคือบางครั้งเนี่ยนะครับผมสมมติว่า Family ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมัน ไม่สมบูรณ์นะครับผมแล้วมันอาจจะมีพวกที่เป็น ผนังนะครับผมเกาะอยู่นะครับผมไอ้ตัวเนี้ยผมซ่อนไปแล้วนะครับผมคือแบบเราอยากให้เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับผมแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับบางครั้งนะครับ เรานะครับ นี่นะครับ นี่กดโอเคนะครับเราเป็นแบบนี้เนาะนะครับผมเอ๊ะจะซ่อนยังไงบางคนก็แบบเอ๊ะจะ ไฮจะ ผนังแบบไหนดีนะครับบางคนก็จะแบบ อาจจะปรับ นี่อย่างเงี้ยได้นะครับผมแต่บางคนอาจจะแบบไม่ได้ปรับใช่ไหมครับแบบเพราะว่าตัวที่เป็น Family เนี่ยมันไม่สมบูรณ์ นะครับวิธีการที่เราจะซ่อนมันก็แบบเมื่อกี้นี้เลยครับคือเราก็ เข้าไปที่ตรงนี้ครับ นะครับ หรือบางคนอาจจะสร้างเป็น view template ไว้นะครับเรากดตัวนี้ นะครับนี่ นะครับผมแล้วก็มาปิด นะครับวอ กดโอเคนี่หายไปแล้วนะครับนี่ก็จะเป็น แบบขยายประตูหน้าต่างของเรานะครับที่นะครับไม่มีผนังนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่ามันเป็น ต้องเป็น Family เท่านั้นนะครับถ้าเป็นพวกที่เป็น แบบขยายที่เราดึงมาจากวิวหรือว่าอะไรเนี่ยเราจะต้อง อาจจะต้องซ่อนไฮ พวกผนังนะครับ อาจจะใช้ด้วยวิธีการอื่น นะครับก็ นะฮะอาจจะแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน นะครับก็สำหรับอันนี้นะครับผมขอบคุณครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ